สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoTae Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมโยวกัง ยุทธภพครบสลึงกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้วันที่ผมอัดคลิปก็เป็นวันที่เก้าเดือนห้านะครับผมก็ เซิร์ฟใหม่เปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผม ก็วันนี้ เราก็จะมาอยู่ในคอนเทนต์ที่ สร้างตัวละครเซิร์ฟใหม่นะครับควรรับอะไรบ้างนะครับเนาะจะได้ไม่พลาดนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็ได้สร้างตัวละครมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ตัวละครผม มีเลเวลอยู่ที่เลเวลสิบนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปรับของกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับถ้าเราสร้างตัวละครแล้วเราก็จะได้กล่อง มาแบบนี้นะครับสามอย่างเนาะก็จะเป็นกล่องนี้แล้วก็กล่องตัวนี้นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรตาประทับเจ็ดดาราแล้วก็กล่องเติบโตนะครับแล้วก็กล่องเริ่มต้นจอมยุทธนะครับคลิกขวาไปนะครับ เราก็จะได้กล่องบอท มานะครับผมแล้วก็โสมแล้วก็ยาแล้วก็มลทินนะครับผม ทีนี้นะครับในส่วนต่อไปที่เราต้องรับนะครับผม ให้วิ่งมาที่ตรงนี้เลยนะครับผม ก็คือ ซอนอูนะครับผมให้คลิกเข้าไปแล้วก็ยืนยันภารกิจนะครับผม รับกิจตัวนี้เลยเห็นไหมเมาส์ที่ผมชี้อยู่ก็คือกิจอัพเวลนะครับกิจกิจอัพเวลเนาะรับไปนะครับผม ปึ๊บรับเสร็จ จากนั้นนะครับผม เราก็กดส่งเลยนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะได้มาอีกหนึ่งกล่องนะครับผมอ่าประมาณนี้ ก็ตอนนี้ผมเลเวลสิบแล้วเรียบร้อยนะครับเปิดได้เนาะปึ๊บอ่าก็จะได้ของรางวัลเพิ่มมานะครับเป็นคุ้มจิตยี่สิบเปอร์นะครับผม ทีนี้ไหนๆเราก็มาซอนอูแล้วนะครับผม เราก็เติมโค้ดไปด้วยเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ให้นะครับมีทั้งหมดสามโค้ดเนาะมี ยามนทินแล้วก็ป้ายยุทธแล้วก็คุ้มจิตหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์ อย่างละหนึ่งวันนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะให้ใต้คลิปเลยนะครับกดเพิ่มเติมดูได้เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับส่วนต่อไปที่เราต้องรับนะครับไม่ควรพลาดนะครับคือตรงนี้เลย รับ buff นะครับรับ buff ที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ วิธีรับก็คือกด print screen หรือว่าถ่ายรูปหน้าจอนั่นเองนะครับสังเกตที่มุมขวามือนะครับมุมขวามือของผม จะไม่มี buff อะไรนะมีประมาณนี้แล้วกันผมกดมนทินไปหนึ่งเม็ดมนทินหมูทองอันนี้ก็เป็นจิตอยู่แล้วเนาะแล้วก็ buff ปาร์ตี้แล้วก็ skill วิ่งนะครับทีนี้ผมกด print screen ถ่ายรูปหน้าจอไปหนึ่งทีปึ๊บอ่าเห็นไหม ก็จะได้ buff ตัวนี้มานะครับผมพลังของเทพธิดา ภูผาบุรพานะครับผมก็ อ่าได้ค่าพิชิตหนึ่งร้อยเปอร์ค่าประสบการณ์หนึ่งร้อยเปอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับพอหมดเราก็มารับได้อีกหรือว่าไม่หมดหรือว่าใกล้หมดเหลือสัก สิบชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็มาถ่ายรับได้เลยนะครับผมอ่ารับได้เรื่อยๆเนาะตัวนี้นะครับผม ก็ได้โจมตีกับป้องกันบวกมาอย่างละร้อยด้วยนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับต่อไปเนาะ ก็ ให้วิ่งมาที่เท่าลูกคิดทองนะครับเท่าลูกคิดทองนะครับผม เท่าลูกคิดทองแล้วก็มาหาพ่อค้าลึกลับนะครับผม ก็ เป็นกิจกรรมอีกตัวหนึ่งก็คือ กิจกรรมเช็คชื่อนะครับผม เราก็มาเช็คชื่อด้วยเห็นไหมวันแรกเข้าร่วมเช็คไปเห็นไหมเราก็จะได้คุ้มจิตมานะครับผม อ่าตัวนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์ ทีนี้ ถ้าเป็นผู้เล่นที่มี ไอ ดี หวนคืนก็รับได้อีกนะครับเห็นไหมอันนี้แต่ผมไม่ใช่เนาะ ไอ ดี ผมไม่ใช่เป็น ไอ ดี ใหม่ ไหมหวนคืนก็จะมีรูปคล้ายๆบูมแมลงหรือว่า อ่ากล้วยนะครับอยู่ข้างบนหัวประมาณนี้ นะครับ อ่า ทีนี้ มีอีกกิจนึงนะครับกิจตัวนี้นะครับ ก็เป็น quest level สามสิบห้านะ ต้องเลเวลสามสิบห้าก่อนนะครับผมถึงจะไปรับ quest ได้นะครับ ให้วิ่งไปหาผู้คุมกฎของแต่ละฝ่ายเนาะอย่างเช่นถ้าเราเปลี่ยน เปลี่ยนตัวละครเป็น ฝ่ายธรรมะนะครับก็มาหาผู้คุมกฎขาวนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้ รับไปด้วยนะครับ ตัวนี้ครับสิ่งที่ต้องการจากวิญญาณนะครับสิ่งที่ต้องการวิญญาณแห่งสวรรค์ตัวนี้รับไปนะครับอันนี้ผมรับไม่ได้เนาะเวลยังไม่สามห้านะครับผมก็รับไปปุ๊บก็ไปตีมอนตามที่ quest ต้องการแล้วก็วิ่งมาส่งก็จะสุ่มของรางวัล ตามกิจกรรมหน้าเว็บเขาเลยนะครับผมอันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับขอไปแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะว่ามีหลายอย่างเนาะ ทีนี้ อพอ เรารับพวกนั้นเสร็จแล้วนะครับให้วิ่งมาตรงนี้เนาะจริงๆแล้วต้องวิ่งมาตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า เลเวลหนึ่งเนี่ยก็สามารถรับ quest ได้แล้วนะครับผม จำเป็นมากๆนะ quest ตัวนี้ห้ามพลาดนะครับ ให้วิ่งมาตรงนี้เลย มาข้าง ล้นเหล็กไหลนะครับก็จะมี เอ็น พี ซี ผู้ดูแลสายฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ กดคลิกไปรับทั้งสอง quest เลยนะครับรับมาเลยเนาะ ประมาณนี้รับมาให้หมดเลยนะครับ อ่าเป็น quest ที่จะได้พิชิตฟรีหนึ่งแสนนั่นเองนะครับเราก็ไปตีมอนให้ครบตามที่เขากำหนดก็จะได้พิชิตมา หนึ่งแสนเนาะ ส่วนที่ผมให้รับสองอันก็คือเพื่อ อ่าสมมุติถ้าเราส่ง quest อันแรกไปแล้ว พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เรามารับ quest อีกก็สามารถส่ง quest ได้เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผม ก็พูดง่ายๆก็คือ รับครั้งเดียวพรุ่งนี้ก็มาส่งได้อีกนะครับผมเออถ้าเรามาส่ง quest quest แล้วในวันนี้นะอืม อาจจะฟังดูงงๆนะครับผมแต่ว่ารับไปเถอะสองอัน พอมาเราพอเรามาส่งรอบของวันนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปตีมอนเราก็กลับไปตีมอนอีกรอบนึงอ่ามันก็จะได้ของ quest มาอีกนะครับเอาไว้รอส่งวันพรุ่งนี้นะครับผมอ่าเพราะว่าถ้าส่งวันวันนี้อีกมันก็จะเป็นของแบบเสียเงิน ห้าสิบ เอ็ม แล้วนะครับของ เอส พี อ่ะนะครับผมประมาณนี้แล้วกัน quest quest ตัวนั้นนะครับแล้วก็ อ่า ผู้เล่นใหม่นะครับ อาจจะยังไม่ทราบเนาะบางคนถ้ามาเล่นใหม่ๆก็ วิธีการรับของเช่านะครับให้มาหาโล้นเหล็กไหลนะครับโล้นเหล็กไหลก็จะเป็นเช่าอาวุธนะครับ quest ตัวนี้เลยอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ก็กดไปนะครับผม อ่า ถ้าจะส่ง quest ตัวนี้จะแลกอาวุธอ่าเขาเรียกว่าอาวุธเช่านะครับผมเราต้องมีเงิน อ่าหนึ่งหมื่นก่อนนะครับผมหนึ่งหมื่นก่อนเนาะอย่างละหนึ่งหมื่นนะครับผมประมาณนี้นะครับก็มาหาโล้นเหล็กไหลนะครับแต่นี้ผมไม่มีเนาะก็รับให้ดูไม่ได้นะครับก็มาบอกไว้เฉยเนาะเพราะว่าตอน stream ก็มีบางคนถามมาอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่าโล้นเหล็กไหลเป็นอาวุธนะครับส่วนชุดและปลอกแขนก็ อ่าเป็นเจ๊เจียวนะครับผมก็ตรงนี้นะครับอยู่ข้างๆกันเห็นไหมชุดนะครับ quest เวลสิบนะ ชุดนะครับแล้วก็รองเท้าปลอกแขนนะครับประมาณนี้ก็ อ่าน่าจะเป็นชิ้นละหมื่นเหมือนกันนะครับผม quest quest ละหมื่น อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับผมขออภัยด้วยนะลืมเหมือนกันนะครับ <laughs> เพิ่งเช่าไปตะกี้แท้ๆนะครับผม แล้วก็ ของเช่าสามารถเช่าได้สองครั้ง ต่อหนึ่งวันนะครับผม แต่ว่าจะรีตอนเที่ยงคืนเนาะ อพอเราเช่าครบสองครั้งแล้วในวันนี้ก็จะเช่าไม่ได้อีกแต่พอเที่ยงคืนก็รีรอบใหม่นะครับก็สามารถเช่าได้ ทั้งสองนะครับผม แล้วก็ ผมขอเสริมไปในส่วนตรงนี้แล้วกันนะครับ วิธีหาเงินเนาะสำหรับคนเล่นจอเดียวแล้วกันนะครับขอเสริมไปตรงนี้เนาะเพราะว่าหลายคนถ้าเล่นน้อยจอน่าจะติดปัญหากันตรงนี้นะครับไม่มีเงินมาเช่าอาวุธเช่านั่นเองนะครับผมก็ผมแนะนำเป็นอย่างนี้นะครับผม ให้เลื่อนมาที่ตรงนี้เลย กด คอนโทรล คิว ขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็ภารกิจที่เราสามารถรับได้ให้มาทำภารกิจตัวนี้ครับผม ตรงนี้เลย อ่า ศิษย์อาจารย์นะครับชื่อว่าศิษย์อาจารย์เดี๋ยวนะอ่าตัวนี้ตัวนี้นะครับผมอ่าตัวนี้ ให้ไปทำตรงนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราไปไปทำตรงนี้แล้วนะครับผม ทำ quest ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะได้ยันตัวนี้มานะครับผม อ่าถ้าเราได้ยันตัวนี้มาปุ๊บ เราก็เอามาขายให้ร้านค้านะครับได้เลยนะขายให้ เอ็น พี ซี ที่มีคำว่าซื้อขายตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นโล้นเหล็กไหลหรือว่าเจ๊เจียวหรือว่าเท่ายาครับขายไปเลยนะครับหรือว่าเท่าเท่าพยากรณ์ด้วยนะครับขายไปเลย ก็จะได้มาประมาณ สี่แสนห้าหมื่น อ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้เนาะทีนี้เราก็จะได้มีเงินเช่าชุดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ อืมเผื่อบางคนแบบเล่นน้อยจอหาเงินไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าคนที่เล่นแปดจอแปดจอหรือว่าเอ่อ ห้าหกจอขึ้นเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าของที่ drop มาน่าจะอ่าขายแล้วก็พอเช่าได้พอดีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ อ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้ถ้าผมพูดหรือให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ